Bangkok Gossip กระซิบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ๊บหยุดก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวก๊อฟแก๊ปเนี่ยจะเก็บรอยจูบไว้จูบกับพระเอกซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบค่ะ เพราะวันนี้ก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip กระซิบอยู่กับพระเอกเรื่องนับสิบจะจูบ <laughs> น้องก้าว
สวัสดีครับ
1
สวัสดีครับ 2
3
4
5
6
7
8
9
10ครับ
จูบได้ไหมอ่ะจูบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
เราอยู่ในช่วงมาตรการอยู่อะไรเงี้ย
ต้องถามน้องก้าวนิดนึงค่ะในเรื่องนับสิบจะจูบเนี่ยคุณรับบทเป็นใคร
รับบทเป็นนับสิบนะครับนับสิบเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูนิ่งๆเงียบๆดูใสซื่อภายนอกอาจจะแบบว่าดูลุคเจ้าชายแต่ ภายใต้ความนิ่งความเงียบของเขาเนี่ยเขาจะแฝงไปด้วยแบบว่าความเจ้าเล่ห์
แล้วเหมือนตัวจริงหรือเปล่า
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ
ตัวจริงคุณเป็นคนยังไงคะ
เรียบร้อยนิดนึงครับแล้ว
ค่ะ
พูดน้อยอะไรเงี้ย
ค่ะพูดถึงเรื่องจูบกันดีกว่าจูบแรกของน้องก้าวเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ16ครับ
คุณจูบกับใครคะที่ฉันจะไปตบคนนั้นสุดท้ายค่ะให้ฝากค่ะซีรีส์กันนับสิบจะจูบ
ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์นับสิบจะจูบทางช่อง 3 HD นะครับหรือช่อง 3 33 นะครับ
ขอให้ปังๆดังๆนะคะน้องก้าวขอบคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ซ้อมจูบกับคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเบรกนี้นะคะยังเหลือตัวละครอีก2ตัวค่ะในเรื่องซีรีส์นับสิบจะจูบค่ะก๊อฟแก๊ปซ้อมจูบไปแล้วค่ะต้องมีหนึ่งในนั้นนะยอมจูบกับก๊อฟแก๊ปแน่นอน
ยี่อันนี้ไปสัมภาษณ์สองหนุ่มหล่อจากซีรีส์เรื่องนี้กันดีกว่า
สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีครับผม
น้องอัพค่ะ1
2 4 6
3 5 7 9ว้าวไม่ยอมให้จูบ
8
สติค่ะ
อ่ะนับสิบจะจูบเนี่ยซีรีส์ทางช่อง3นะคะทุกวันพุธรับบทเป็นใครคะ
แล้วบทเป็นจีนครับผมตัวละครจีนเนี่ยก็จะเป็นนักเขียนนะครับผมก็ปกติแล้วจีนจะเขียนนิยายแนวแฟนตาซีสยองขวัญด้วยความกดดันจากสภาพแวดล้อมทางบก.ทางคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเลยต้องผันตัวมาเขียนนิยายวายแล้วสุดท้ายนิยายเรื่องนี้กลับดังได้มาทำเป็นซีรีส์ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เจอกับนับสิบหรือเก้านพเก้านั่นเอง
ละครเนี่ยซีรีส์เนี่ยก็นับสิบจะจูบเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามชีวิตจริงก่อนค่ะว่าจูบแรกของคุณอะตอนอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม ป.2 ม.3
จริงเหรอ
จุบกับแม่
สมมติว่านี่เป็นแม่ เป็นแม่จุ๊บหน่อย
แม่เป็นคนจุบผม ก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบนะครับ on air ทุกวันพุธเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ
ฉันร้องกรี๊ดเล
สวัสดีค่ะน้องบรูค
สวัสดีครับ
สูงและหล่อมากนับสิบจะจูบนี่ในเรื่องนี้คุณรับบทเป็นใครและ character เป็นยังไงคะ
รับบทเป็นเอ๋ยนะฮะเป็นคนแบบน่ารักน่ารักสดใสนี่ในความน่ารักสดใสนั้นก็จะมีอะไรแบบว่าซ่อนอยู่ต้องไปดู
ให้เข้ากับชื่อเรื่องนิดนึงจูบแรกของน้องบรูซเนี่ย
โอ้
เกิดขึ้นตอนไหนคะ
มาต้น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 
มาต้นจริงเหรอ
จริงจริง
แล้วแบบได้คบไหมคนนั้นอะ
ไม่ รับก็เป็นเพื่อนกันอยู่
ตอนนั้นยังไม่ประสีภาษา
ใช่ใช่ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ตอนนี้ต้องเป็นแล้วแน่เลยยอมให้น้องจูบตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โห
น้องกลัว1
ฮะ
2
3
4
5
6
7
8
9
มา ตรงตามซีรีส์ค่ะเขานับ10จะจูบสุดท้ายค่ะให้ฝากซีรีส์นิดนึงค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนผู้กำกับผู้จัดด้วยนะฮะก็ฝากติดตามนับสิบจะจูบทางช่อง 3
Bangkok Gossip กระซิบ